สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรขนมครกกระทะมาฝากกันนะคะ โดยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการทานขนมครกแต่ว่าไม่มีเตาขนมครกนะคะ วิธีนี้อร่อยมากๆ แล้วก็รสชาติเหมือนกับที่เราใช้เตาเลย มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก็มีแป้งข้าวเจ้า 100 กรัม ข้าวสวยนะคะ ข้าวหอมมะลิสุกที่ 40 กรัมค่ะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปเลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายที่ 24 กรัม น้ำเปล่านะคะ ซึ่งน้ำเปล่าเนี่ยเราจะใช้เป็นน้ำปูนใส ก็ใช้ที่ 48 กรัมค่ะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ที่1ใน4ช้อนชาค่ะ จากนั้นใส่หัวกะทิลงไป 200 กรัม แล้วก็หางกะทิที่ 100 กรัมนะคะ จากนั้นเราจะทำการปั่นนะคะ ให้ละเอียดเลย ให้ตัวส่วนผสมเนี่ยเข้ากัน แล้วก็ตัวข้าวสุกนะคะ ข้าวหุงสุกเนี่ยละเอียด เราก็จะได้แป้งขนมครกแล้วค่ะ แต่หลังจากนี้นะคะ ก็พักไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวค่ะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำกะทิที่ไว้โรยด้านบนของขนมครกค่ะ เราก็จะได้แป้งขนมครกแล้วค่ะ พักทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ เขาก็จะมีความข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ ในระหว่างรอนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิที่เราโรยด้านหน้าของขนมครกค่ะ ก็จะมีหัวกะทิที่ 200 กรัม น้ำตาลทราย 32 กรัม เกลือ 1ใน4ช้อนชา แป้งข้าวเจ้า ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรมาตรฐานนะคะ ถ้าใครมีเตาขนมครกหรือว่าเตาทาโกยากินะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันค่ะ รับประกันความอร่อยเลยก็ผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาลงบนกระทะค่ะ ก็ใช้น้ำมันพืชนะคะในการทา กระทะ ซึ่งตัวกระทะแนะนำให้เป็นเทฟลอนนะคะ ก็จะทำให้เวลาทำเนี่ยเขาร่อนออกมาได้ง่ายไม่ติดกระทะค่ะ ก็ใช้ประมาณแล้วแต่ขนาดที่เราชอบนะคะ วันนี้ก็ใช้ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะต่อ 1 อันค่ะ โดยเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก เดี๋ยวตัวข้างล่างเขาจะไหม้ก่อนค่ะ นั้นเรารอสักพักนะคะ ให้ตัวขนมครกของเราเนี่ย มีความเซ็ตตัวขึ้น มีแบบฟองอากาศ จากนั้นเราก็จะหยอดในส่วนของน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ลงไปข้างบนค่ะ แล้วก็จะทำการปิดฝานะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วกันค่ะ ในส่วนของไส้นะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าใครชอบข้าวโพดหรือชอบต้นหอมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หรือจะใส่เป็นเผือก หรือว่ามันนะคะ ก็สามารถใส่ได้ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ จนกระทั่งเขาเริ่มสุก เราก็เปิดฝาดู แล้วก็ดูตรงด้านล่างนะคะ ว่าเขาเริ่มมีสีสันสวยหรือยัง เราก็จะพับเข้ามาค่ะ วิธีการนี้นะคะก็ง่ายมากๆ แค่เราพับ ครึ่งของตัวขนมครกค่ะ เราก็จะได้ขนมครกแล้ว แล้วก็ความมันของตัวกะทิที่เป็นราดหน้านะคะ ก็ยังคงอยู่ค่ะ อร่อยมากๆเลย นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขนมครกพับ วิธีทำง่ายทุกคนสามารถทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องมีเตาขนมครกนะคะ รสชาติอร่อย ใกล้เคียงกับตัวที่ใช้ เบ้าของตัวขนมครกเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ